สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Navigaton Channel นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ น่าจะเฉพาะเจาะจงสำหรับ Ducati นะครับ เขาแนะนำยี่ห้อ Yuasa นะครับ ที วาย หนึ่งสอง บี บี เอส นะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็จะใช้สำหรับ Ducati นะครับ ก็ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ วิธี setup นะครับ เขาจะมีตัว ให้เรามา มีน้ำ น้ำกรดมาให้เราเติมนะครับ แบบนี้นะครับ ให้เราเติมเองนะครับ แล้วก็มีขั้วมาให้ปกตินะครับ แต่ขั้วดูด้วยสายตาก็คือ ค่อนข้างดีนะครับ แกะตัวนี้ออกนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็มันจะเป็นช่องสำหรับเติมน้ำน้ำกลั่นนะครับ น้ำกรดน้ำกลั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมว่าน่าจะเป็นน้ำกรดแล้วนะตัวนี้ เพราะว่าเขาห้ามโดนมือนะครับ ต้องระวังนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะคว่ำลงไปอย่างนี้นะครับ คว่ำลงไปอย่างนี้ แกะขึ้นมานะครับ จะมี ฟอยล์กันไว้นะครับ เสร็จแล้วพอเราคว่ำลงมันก็จะเติมลงไป อัตโนมัติเลยนะครับ นี่นะครับ ค่อยๆกดลงไปนะครับ ลงไปแล้วนะครับ น้ำกรดค่อยๆลงไปแล้วนะครับ จะเห็นว่าน้ำกรดค่อยๆลงไปแล้วนะฮะ อย่างช้าๆนะครับ เขย่าช่วยหน่อย เรารอจนกว่าจะเต็มนะครับ ร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วนะฮะ เริ่มทำปฏิกิริยานะครับ ตอนนี้ก็น้ำกรด ลงไปหมดแล้วนะครับ ยกขึ้นมาได้นะครับ ก็ระวังอย่าให้โดนมือกันแล้วกันนะครับ เรียกว่าอุ่นๆนะครับ เราก็รอให้มัน อุณหภูมิมันเย็นลงก่อนสักยี่สิบนาทีนะครับ สักยี่สิบนาทีน่าจะเย็นลงนะครับแล้วเราก็เอาตัวนี้ ปิดลงไปนะครับ แค่นี้ก็นำไปใช้ได้แล้วนะครับ ก็ สำหรับท่านที่เพิ่ง เพิ่งจะใช้ รถ Ducati นะครับ ก็แนะนำเป็นแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวจบสำหรับ Ducati นะครับ แพงกว่านี้ก็มีนะครับ แพงกว่านี้ก็มีสำหรับ Ducati มีหลายยี่ห้อนะครับ ยังไงก็ลองศึกษาดู แต่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ ถูกสุดที่ใช้กับ Ducati ได้แล้วไม่มีปัญหานะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ ใส่ แบตเตอรี่ Yuasa ลงไปแล้วนะครับ ขันขั้วเรียบร้อยนะครับ ขั้วทำดีมากนะครับ ขันขั้วเรียบร้อย ก็มาลองไฟดูนะครับ สิบสองจุดสี่ นะครับ นี่คืออ่าเพิ่งใส่น้ำกรดเข้าไปใหม่ๆนะครับ ยังไม่ได้สตาร์ทเลยนะครับ ไงก็ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Navigaton Channel ด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเลยนะครับ ก็ ซื้อแบตเตอรี่มาลองก็เลยทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ